นี่คือมลพิษ ห้า ข้อที่ขัดขวางความสำเร็จของเราไม่ว่าจะเป็นในหน้าที่การงานหรือในด้านอื่นๆนะคะ ข้อแรกเลยก็คือเราเป็นคนติด perfect ค่ะ จะทำอะไรก็แล้วแต่มันจะต้องสมบูรณ์แบบไปซะทุกอย่างนี่คืออุปสรรคชั้นดีข้อแรกเลยที่เป็นมลพิษ สอง เราไม่สามารถรับคำวิพากษ์วิจารณ์ได้ เพราะว่าอะไรคะ เราตีความหมายผิดคำวิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่ใครเขาบอกเรามาเนี่ยนะ เราตีความหมายเป็นว่าเขามาต่อว่าตัวเรา ซึ่งจริงๆเราไม่ใช่ค่ะ มันเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานสิ่งที่เราเรากำลังทำอยู่ เราอาจจะทำผิดพลาดใดๆก็แล้วแต่ แต่เราตีความหมายผิด สาม เรากลัวความผิดพลาดค่ะ เราเลยไม่กล้าที่จะเริ่มต้น ไม่กล้าที่จะเสี่ยงลงมือทำ สี่ เรามีข้อแก้ตัวอยู่เสมอค่ะ เลยไม่กล้าที่จะเริ่มต้นอะไร กลัวภาษาฉันยังไม่ได้ ภาษาฉันยังไม่ดี โอ้ย อันนั้นฉันยังไม่รู้ ยังไม่มีความรู้ด้านนั้นด้านนี้ มีแต่ข้อแก้ตัว แล้วก็ข้อที่ห้า ด้วยความที่มีข้อแก้ตัวเยอะๆเนี่ยแหละค่ะ มันก็เลยปิดโอกาสทำให้เราไม่พัฒนาตัวเอง ไม่อยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไม่กล้าออกจาก comfort zone นั่นเอง ลองดูซิว่าทั้งห้าข้อนี้เป็นมลพิษของเราที่เรามีอยู่ณตอนนี้หรือเปล่า